แต่ก่อนที่จะถึงเทียบเคียงนั้นเนี่ยเราก็คงต้องดูว่าโครงสร้างตำแหน่งที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ยที่บอกว่ามี3ประเภทเนี่ยมันเปลี่ยนไปไหม ประเภทวิชาการยังมีสรสผสอาจารย์เหมือนเดิม แต่ไม่มีส11นะครับ ถามว่าแล้วหลักเกณฑ์นะ ก็ต้องถามว่าในทุกวันขณะนี้ที่ท่านเลื่อนตำแหน่งทางวิชาการเนี่ย ท่านเลื่อน C หรือเลื่อนตำแหน่งเวลาพิจารณาประเมินนะ มันชัดอยู่ในตัวของมันนะ คุณสมบัติของคนที่จะเลื่อนเป็นผศ. ต้องเป็นปริญญาตรี9ปีปริญญาโท5ปีปริญญาเอก2ปีและประเมินเข้าสู่ตำแหน่งทางวิชาการเป็นผศ.จากผศ.เข้าสู่รศ.มีไหมว่าประเมินเลื่อน C7 ผศ.ประเมินเลื่อน C8 ผศ.ไม่มี นะฮะเมื่อมันไม่มีก็แสดงว่าหลักเกณฑ์ที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้ มันน่าจะใช้ได้และก็คิดว่า กพอ.คงไม่ปรับนะฮะก็คงจะใช้เกณฑ์นี้ต่อไปเพียงแต่ว่าส11เนี่ย ยังคงมีอยู่หรือเปล่าถ้ามีเลข11มันใช้ไม่ได้ละ แล้วจะใช้เป็นสอะไรเดี๋ยวค่อยตามนะครับเพราะฉะนั้นตำแหน่งตรงนี้จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องหลักเกณฑ์แต่เรื่องเงินสิเรื่องเงินที่เป็นเรื่องสำคัญไม่ใช่เงินธรรมดาทั้งเงินเดือนและเงินในตำแหน่งด้วย นะครับแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าแล้วเราจะเทียบอะไรของกพ.เขาในแง่ของจะใช้บัญชีเงินเดือนเขารวมทั้งเงินในตำแหน่งด้วยนะครับ ประเภทที่2คือประเภทผู้บริหารถ้ามีวาระนี่ก็ไม่เกี่ยวกับกฎหมายฉบับนี้เพราะแต่งตั้งตามพรบมหาลัย แต่ถ้าไม่มีวาระสิครับผู้อำนวยการสำนักงานอธิการบดีสำนักงานนิเทศผู้อำนวยการกองหรือเลขานุการคณะ มันแต่งตั้งตามกฎหมายกพค ตรงนี้ท่านจะเห็นว่า ตำแหน่งประเภทบริหารนี้ยังคงอยู่ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงยังคงอยู่เหมือนเดิม เพียงแต่ว่ามันไม่มี C เท่านั้นต่อไปอนาคตข้างหน้า บางท่านบอกว่าท่านเป็น C7 อยู่พอไม่มี C แล้วจะทำยังไงยังเป็นผอ.กองอยู่หรือเปล่าตอนนี้มัน7ควบ8ยังไม่เลื่อน C8 เลยนะฮะเดี๋ยวก็ไปดูแล้วกันนะครับว่าเมื่อตำแหน่งเหล่านี้มันยังคงอยู่แล้วมันไม่กำหนดต่อไปไม่บอกถึงเรื่อง C ละนะครับ ก็แปลว่ายังอยู่นะผอ.กองเลขานุการคณะ มาดูประเภทสุดท้ายที่เรามีอยู่ ประเภททั่วไปวิชาชีพเฉพาะเชี่ยวชาญเฉพาะ กลุ่มนี้ของเราเนี่ยยังรวม ผู้มีคุณวุฒิต่ำกว่าปริญญาอยู่ด้วย แล้วก็ปริญญาก็อยู่ด้วยกัน ของกพ.เขาไม่เหมือนเราเดี๋ยวไปดู นะครับ ตำแหน่งเหล่านี้ที่กฎหมายบัญญัติไว้เนี่ย มีระดับปฏิบัติการชำนาญการเชี่ยวชาญเชี่ยวชาญพิเศษ ถามว่าเหมือนของเดิมไหม ดูแล้วเหมือนกับไม่ค่อยต่างจากของเดิมเท่าไหร่ คำถามคือ ถ้าฉันไม่ใช่ชำนาญการหรือเชี่ยวชาญอยู่แต่ฉันเป็นหัวหน้างานหรือหัวหน้าฝ่ายเนี่ยมันจะอยู่ตรงไหน ถูกไหมครับเพราะในนี้ไม่มีเลยบอกให้เหลือเลย ครับ เพราะฉะนั้น ตำแหน่งที่เรากำหนดไว้4ระดับเนี่ยจาก10 C นะซึ่งเลื่อนทั้งหมด10 C เริ่มตั้งแต่ C1 ไป นะ ประเภทนี้ดูแล้วมันอยู่ด้วยกัน หลักเกณฑ์เปลี่ยนไหม ถ้าชำนาญการเชี่ยวชาญเชี่ยวชาญพิเศษเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะเปลี่ยนแปลง แต่การเลื่อน หัวหน้างานหรือหัวหน้าฝ่ายสิถ้าหากมันยังคงอยู่เนี่ย มันไม่ใช่เป็นการเลื่อน C นะ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นไอ้ C มันจะไม่มีถามว่าเราจะเลื่อนยังไงนะมันก็ต้องใช้เกณฑ์เดิมใช่ไหม จากเดิมเลื่อน C เนี่ยเป็นเลื่อน ตำแหน่งหัวหน้าหน่วยหัวหน้างานใช่หรือไม่ นะฮะตรงนี้กพอ.ก็ต้องไปออกแบบให้มันสอดคล้องนะฮะ ตำแหน่งหัวหน้างานหัวหน้าฝ่ายถึงแม้กฎหมายจะไม่ได้มีบัญญัติเรื่องนี้เนี่ย แต่เดี๋ยวเวลากพอ.ทำเนี่ยกพอ.สามารถที่จะกำหนดตำแหน่งเหล่านี้เนี่ยใส่ไว้ในไหนได้แล้วก็จะอยู่ และที่กฎหมายเขียนไว้อีกนะฮะว่า ทั้ง3ประเภทนี้ ที่ระบุตำแหน่งเอาไว้เนี่ยในกฎหมายเนี่ย ถ้าหากว่ากพอ.จะกำหนดตำแหน่งอื่นอีกให้เหมาะสมตามลักษณะงานก็ทำได้ ก็แปลว่าไอ้ประเภทที่3ที่บัญญัติไว้4แท่งเนี่ย4ประเภท4ตำแหน่งเนี่ย มันรวมทั้งปริญญาตรีแล้วก็ต่ำกว่าปริญญาตรีด้วย เพราะฉะนั้นถ้าหากว่า มันจำเป็นที่จะต้องกำหนดไอ้ความก้าวหน้าของตำแหน่งที่ต่ำกว่าปริญญาตรีใหม่ โดยอิงของกพ.เขาก็แปลว่ากพอ.ก็ทำได้นะเป็นชื่อตำแหน่งนี้ แล้วก็ถ้าหากว่าตำแหน่งตรงนี้เราจะใช้กับปริญญาตรี และถ้าหากว่าจะอิงของกพ.ทั้งหมด ซึ่งกพ.มีมากกว่านี้เราก็สามารถกำหนดเพิ่มเข้าไปได้ นะครับ เพราะฉะนั้นใน3ประเภทนี้ ถึงแม้กฎหมายจะบัญญัติชื่อตำแหน่งไว้ ในพรบก็ตามกพอ.สามารถกำหนดชื่อตำแหน่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาจากนี้ เอาละครับ เมื่อเรารู้ถึงโครงสร้างตำแหน่งแล้ว สิ่งที่สำคัญคือ แล้ว เราจะเทียบยังไง นะครับ เมื่อกี้เราบอกต้องเทียบเคียงกับของกพ.เขา หลักของมันคือเราต้องไปดูตำแหน่งของเราซะก่อนนะครับ ว่าข้าราชการพลเรือนในสถาบันศึกษาเดิมหรือปัจจุบันนี้ ทั้ง3ประเภทเดิมของเราเนี่ยมันเทียบกับตำแหน่งใดของกพ.เดิมกัน เพราะตำแหน่ง3ประเภทเดิมของเรากับตำแหน่ง3ประเภทใหม่เนี่ยมันไม่ต่างกันเลยนะ มันเหมือนกันเลยมันเหมือนกันแหละ คล้ายๆกัน ก็ต้องไปดูว่ามันเทียบกับตำแหน่งเดิมของกพ.ตำแหน่งอะไร แล้วตำแหน่งของกพ.เดิมนั้นเนี่ย ที่เทียบกับ3ประเภทนั้นเนี่ยได้ปรับเปลี่ยนเป็นตำแหน่งประเภทใดไปแล้วกพ.เขาก็มี4ประเภทของเรามีแค่3นะครับ แล้ว ประเภท4ประเภทของกพ.หรือประเภท ที่กพ.เขากำหนดขึ้นมาตามกฎหมายใหม่ของเขาเนี่ยแต่ละประเภทนั้นรับเงินเดือนเงินประจำตำแหน่งอย่างไรล่ะ คือมันเปลี่ยนไปใหม่จากบัญชีเงินเดือนเดิมเดียวเนี่ยกลายเป็น4บัญชี นะครับ ถ้าเราจะเทียบของกพ.เขาเนี่ยหลักก็คือจะต้องไม่กระทบสิทธิประโยชน์เคยได้รับอยู่เดิม หรือสิทธิประโยชน์จะต้องไม่น้อยกว่าเดิม และที่สำคัญคือต้องไม่กระทบกับงบประมาณด้วย คำถามง่ายๆว่าการปรับครั้งนี้มีคนที่จะได้ปรับเงินใช่ไหม คำตอบคือใช่ แล้วมันเป็นเงินอะไรล่ะ นะฮะวันนี้ก็ต้องลุ้นกัน ของพลเรือนเนี่ยมันก็มีแต่มีน้อยมาก และส่วนใหญ่เป็นเรื่องของเรื่องเงินประจำตำแหน่ง เงินเดือนก็ไม่ค่อยมีหรอก มันมีแต่ขยายเพดานเนี่ย คนที่เงินเดือนตันก็รู้ที่มีขยายเพดานเหมือนพลเรือน ตรงนี้เราจะมีเงินประจำตำแหน่งส่วนหนึ่งที่เรายึดสี่ ที่จะต้องถูกปรับเปลี่ยนเป็นจ่ายตามฐานะตำแหน่งตามนั้นนะครับ เมื่อเรารู้ว่าเราจะต้องเทียบของกพ.แล้วเนี่ย โดยเหตุที่ระบบของเราส่วนใหญ่ไปอิงของกพ.เราก็ต้องไปรู้ว่า กพ.ขณะนี้เขาปรับเนี่ยในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเราเนี่ยผมยกมา2เรื่องนะฮะเรื่องตำแหน่งกับเรื่องเงินวันนี้ไม่พูดเรื่องอื่น <laughs> เพราะมันเกี่ยวข้องกับเราจริงๆอย่างที่ว่าเนี่ย ทุกตำแหน่ง นะครับกพ.เนี่ยได้จัดกลุ่มของลักษณะงานใหม่แทนมาตรฐานกลางซึ่งเดิมทีเขามีอยู่3ประเภทแล้วก็ 11C เขาก็เอาประเภทเหล่านั้นเนี่ยดูลักษณะงานแต่ละประเภทนั้นเนี่ยมาจัดใหม่ ได้เป็น4ประเภทนะครับก็คือบริหารแล้วก็อำนวยการวิชาการแล้วก็ทั่วไป แล้วเขาก็ไม่ใช้11ระดับแล้ว มันก็ขึ้นอยู่ว่าแล้วแต่ละประเภทเนี่ยมันมีกี่ระดับล่ะที่จะเลื่อนตำแหน่งเรื่องอะไรกพ.ก็มาจัดใหม่หมด นะครับ จาก4ประเภท นี้นะครับ ก็ถามว่า แล้วเงินเดือนล่ะของ4ประเภทนั้นเนี่ยจะเป็นอย่างไร เดิมทีเนี่ยมันมีบัญชีเงินเดือนเดียวแล้วก็มีแบบขั้นด้วย แต่ตอนนี้กพ.ก็แยกตามประเภท